สวัสดี FC ครับจากคลิปที่แล้วได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการนะอธิบายอะไรต่างๆไปอันนี้ก็จะเป็นสภาพคาบูนะครับ ที่มันรั่วซึมนะครับถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ยจะมีน็อต2ตัวตรงนี้ถอดออก แต่วิธีคลายอะเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ ที่ตรงนี้นะเนี่ยเรา ก่อนจะถอดคาบูนะครับ ไอ้น็อตตรงนี้มันจะล้วงยากหน่อยไอ้ชุดบำบัดตัวนี้มันจะ ขันน็อตอยู่นี้2ตัวใช่ไหมเนี่ย เรา ขันน็อตเบอร์ 10ออกก่อนเนี่ยมันจะมีน็อตเบอร์ 10 2ตัว ขันออกก่อนนะครับ ขันออกแล้วก็ดึงสายตัวนี้ออก สายตัวนี้ที่มันเสียบกับท่อตัวนี้เห็นไหม เดี๋ยวอันนี้ใส่ไปก่อน ถอดออกตรงไหนก็จำไว้ที่เดิมเลยนะเนี่ย ถอดออกเสร็จแล้วมันก็จะ ดันออกมาข้างหลังแล้วก็จะทำการขันน็อตได้เห็นไหมโล่งๆเลย อันนี้ก็จะเป็น พลาสติกตรงนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดพลาสติกนะครับจะมี O-ring อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเอาคาบูไปล้างก่อนครับเนี่ยต้องทำเอา O-ring อันนี้ถอดออกเก็บก่อนนะเดี๋ยวโดนน้ำมันเนี่ยมันจะ อาจจะบวมนะครับ นี่จะเป็นสภาพคาบู เยิ้มเลยต้องล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็เอาน้ำมันใส่นะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาน้ำมันใส่ตรงนี้ ใส่ตรงไหนเอ่ย ใส่ตรงก๊อกน้ำมันเนี่ยเสียบสายใส่ขวดน้ำมันก็ได้แล้วก็ตั้งดูว่ามันซึมตรงไหนซึมตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นนะครับอาจจะเป็นที่ก๊อกน้ำมันหรือว่า O-ring ใต้ถ้วยมี2จุดแค่นี้แหละที่มันจะรั่วนะก๊อกน้ำมันเสียหรือเปล่าหรือว่า O-ring ใต้ถ้วยนะครับก็จะทำการล้างก่อนแหละวิธีล้างก็ เคยทำคลิปของเว็บร้อยไปแล้วนะครับ ไปดูกันเองครับอารมณ์ล้างเหมือนกันเลยคาบู125กับเว็บร้อยรูปทรงคล้ายๆเดียวกันเหมือนเดียวกันแหละ น็อตข้างใต้นี่ก็ถอดออกก็จะเห็นถ้วยข้างในครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะของเว็บร้อยไปดูกันได้ มันรูปทรงคล้ายๆกันแหละคาบู2รุ่นเนี้ยแตกต่างที่ความใหญ่โตแค่นั้นเอง บางทีก็ก๊อกน้ำมันบางรุ่นก็ ไม่มีก๊อกน้ำมันนะบางทีก็มีก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับก๊อกน้ำมันตรงนี้ แล้วก็เช็คสายด้วย ตอนถอดน้ำมันนะครับให้เพื่อนๆหาอะไรจุกก็ได้อันนี้ผมง่ายหน่อยนะครับผมเอา ข้อต่อกับสายยาง2ชิ้นเนี่ยมาเสียบถึงกันเลยแล้วก็ยกสายนี้ขึ้นไว้ให้สูงๆเลยครับอย่ามาดูดบุหรี่อย่ามาจุดไฟใกล้ๆรถนะเดี๋ยวอันตรายนะครับเนี่ย ผมก็ยกไว้ให้สูงเลยเห็นไหมเสียบแล้วก็ยกไว้ให้สูงถ้าผมอยากจะได้น้ำมันผมก็ เอาลงนะครับใส่ขวดไว้เอาน้ำมันของมันนี่แหละไปล้างคาบูนะครับ เห็นไหมนี่ก็จะเป็นชุดโซ่ ชุดดันโซ่นะครับชุดดันโซ่ดาวลิ้นนะครับดูตรงนี้ เห็นไหม ก็จะไปเช็คคาบูกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถอด O-ring ตัวนี้เก็บไว้ก่อนหาอะไรแหลมๆครับแงะออกเก็บไว้ก่อน จะใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นหูโช้ค ตรงนี้เห็นไหม เวลาเราเปิดโช้คอะ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ต้องเด้งดึงได้เป็นปกตินะครับ ถ้ามันไม่เด้งมันค้างอะ มันก็จะผิดปกติไม่ได้ ต้องเป็นแบบนี้ต้องล้าง ข้างนอกก่อนครับ ล้างข้างนอกเสร็จแล้วก็ล้างข้างในไปเปิดดูคลิปเก่าๆเวฟ100นะผมทำ playlist ไว้แล้วนะ สำหรับการล้างคาบูเวฟ100อ่ะใช้มาดูใช้แล้วก็เอาไปดูคลิปนั้นแล้วก็มาทำได้เลยนะครับ เพราะว่าคาบู125กับตระกูล100 125อารมณ์คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไป ทำความสะอาดไว้ก่อนน่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาเจอกันทีครับว่า ทำความสะอาดเสร็จแล้วผมขอทดลองก่อนว่ามันรั่วตรงไหน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตามปัญหาครับว่า มันจะเจอปัญหาที่อะไรรั่วครับ เดี๋ยวนี้สภาพดูไม่ได้เลยผมขอไปล้างก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ